สวัสดีครับ วันนี้เรามาคุยกันเรื่องน้ำมันพรายแม่ทรัพย์นะครับ น้ำมันพรายแม่ทรัพย์ปู่อ้วนหมอเวียง แม่ทรัพย์เป็นผู้หญิงเกิดในตระกูลที่มีอันจะกินนะครับ แต่ต้องมาตายลงนะครับ ตามตำราปู่อ้วนเลยมาทำน้ำมันพรายนะครับผม เข้าใจว่าน่าจะตายโหงนะครับผม ดวงจิตไม่สามารถไปไหนได้ ก็เลยมาทำน้ำมันพรายนะครับ เอามาให้เพื่อนๆดูกันนะครับ แม่ทรัพย์นะครับ ขวดแก้วนะครับ ขวดสีขาว เทียนสีเหลืองหยดรอบนะครับ เพื่อนๆเอามาให้ดูกันนะครับ เทียนนี่นิ่มหมดแล้วนะครับผมนะครับ เอามาให้ดูกันนะครับ น้ำมันพรายแม่ทรัพย์นะครับ ใครชอบก็ติดต่อมาได้นะครับ มนสมุทรสาคร 0922671833 ครับ ขวดแบบนี้ขวดใหญ่นะครับ ไม่ใช่ขวดเล็กนะครับ เพื่อนๆ เอามาให้ดูกันนะครับ ขวดใหญ่ๆนะครับ ขวดใหญ่ๆแบบนี้ ขีดขวาๆนะครับ ขวดใหญ่นะครับผมเอามาให้ดูกันนะครับ ปริมาณเยอะแน่นอนครับ ไม่ใช่ขวดเล็กๆนะครับ ของเก่า 40 กว่าปีขึ้นครับ ขอบคุณครับ